ไปดิสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบตรจุกูทุกคนเด้อมันมนี่มะขามกับมาหอดสวนนะพ่อแม่พี่น้องมะค่มจะผพาพ่อแม่พี่น้องเกลี่ยกระเพร์ม,มันนี้หนาวอีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหอดเขียบปากซองขวดหนาวเลยไปพี่น้องไปชมธรรมศาสตร์สวนมะขามมันน,มนี้นจะเกลี่ยกระเพรไปตอนนี้ก็กำลังเก็บกาแฟพี่น้อง เยอะพี่น้องกระเพาุปแดงงามสวยๆเลยเมาเก็บเล่มพี่น้องสวนกระหกแถวพุทธาตัดหญ้าแล้หรอซ้ำเนี้ยพี่นาพี่ไน่มาข้ามตัดหญ้าดีๆพี่น้องหาส้มกันพี่น้องเก็บกระเพาะอนี้กระเพาะแดงๆสวยๆเลยพี่น้องเก็บเลยสบายดีแซวเน็ตสบายดีเก็บกระเพแล้วพี่น้องวัอนี้ เดี๋พี่น้องวิธีเก็บกระเพาะปิดเอาไปนอยไปนอยพี่น้องเก็บมือแดกพี่น้องมือนี้กําลังเดิมเก็บพี่น้องมีมุดนนาะหนึหนงทําประสาทเข้ามาพี่น้องตรงมีมุดมาตอมเนาะมดจะมากินหนามบ้านในหน่อยกระเพาะพี่น้องนี่พี่น้องกําลังสีเต็มตานี่อ่า นี่พี่น้องก๊กนี่ก็ดีบล็อกไนได้พี่น้องเพราะว่าข้ามหมดแล้มาหักษาน้องมาเลตัดหย่าตัดยังสวยงามพี่น้องมีแต่หย่าพี่น้องกัเพ่ยเดี๋ยวตัดหย่าออกยังแชร์พวกแม่พี่น้องส้มอีกเนาะกุเพ่พี่น้องวันนี้ลุ้งเขื่นปลาปูขึ้เก้าสบายดีนะสบายดีเจ้ากัเพ่เนาะเจ้ากัเพ่ยต้องกันเนอะ เล่มกาแฟพี่น้องเอ้ยสวนมงงามอะไรอย่างนี้นได้สบายดีนะป้าปู้สบายดียเป็นกาแฟตั้งแตเนิ่นพี่นายังคอย่ากันพี่นอ้องพี่นีหกไร่สวนบะไรมาหักษาที่แต่หย่าเก็บเดมเอาอะไรเท่าไรก็เอาพี่น้องเลยเยอะพี่น้องกาแฟทั้งสอยปลอดภแล้วสวยงามแดงสดๆด้วยพี่นอ้อง นี่มันซุกเวลาพี่น้องก็ต้ังเนืองเก็บใส่คุส่ตะกาตะกาไมลไพทั้งวันเะครับพี่น้องเจ้าเนีนนยเ่ยเกรบกาแพี่น้องแรงงามไม่ดีพี่น้องเลยนี่คือกาแฟประเทศลาว กระเพาแถวเขตปากซองพี่น้องมาลุมเมเขตปากซ่องเขตปากซ่องอ <c oughs> พี่น้องกระเพาะุกงามอีดีหน่วยแดงๆพี่น้องไอสแนดเก็บ <c oughs> นี่คือกระเพาเขตปากซองนะพี่น้องแดงงามรสชาติดี <c oughs> นี่ว่าสวนบมกข้ามหกพี่น้องขันสวนเห็นได้หมาขึนชิ่งามกว่านี้มันจะหนว่วยตรงกว่านี้นะพี่น้องกระชูพิมพ์วบาตจ้าฮาพี่น้องก็ตังเก็บสกัตตาโอ้พอี่น้องมีแต่หญาบมกข้ามบูเก็บเล่มเอาพี่น้องเลยเพราะอะไรคลายเพราะอะไรเงินใสเล็กน้อยไปพี่น้อง พี่น้าคอยว่ากันม่ข่าสีเห็ดดีๆพี่น้องดินนี่ก็กวางเตอ๋อพี่น้องต่มันหกมะข่ำก้าบ,บริเวณให้พี่น้องม่ไลยสิบอกบริเวณดินก็บ,บ,บอกบ่ไลยพี่น้องมันหกายพี่น้องกน็นี่ลกเตอ๋อพี่น้องอ้าตัวพี่น้องเลยสวยงาม nó sợ bán mang lên cái tay lắm nó sợ đi kê bác song vì chứ ơi đi sụt nó dèm săn ăn đi tuy tuyển đi lại cốp bolo của lạc hưng là bụi uyu uyu then lại cốp bolo tuyển ơi tên anh kapapu vinh ăn kapu vinh ăn kapu vinh นกเป็นมองเป็นมองเอาหนาบ่ได้อาแบบปูยิ้มผู้เดียวพี่น้องเอ้ยไหนกกโดกนี่จะปลาพี่น้องเอ้ยปูหนาขึ้นเบิดอากาศธรรมศาสตร์รีพี่น้องเย็นสบายร่มพัดมาใช่ไหมก็เย็นพี่น้องเอ้ยเชียวเขียบักซอง ก็คือแถวเขียนั้งคงทั้งตรงเขาได้พี่นอ้องรมผ่านมากว่ได้เพราะอยา่างแลนเป็ดเบียก็บวมไงพี่นอ้องอากาศน้นเย็นวิธีเก็บกบ็ปิดเป็นหน่วย,อยสีพี่นอ้องปิดเอาเป็นหน่วยนึงเหือ่าด,ง,ดงแดงนะพี่นอนะ้องเนาะหน่วยเคี้ยวกับป้าไปเก็บอย่างวันนาพี่นอ้อง มันแดงมันสุกแบบนี้ที่ว่าเก็บกู้ได้พี่น้องยังเขียวมันเก็บกู้บ่ทันได้ 喏，戴个帽子。 สำหรับคลิปนี้วค่คข้ามขอจบเพียงจัเนี้แล้วเด้พอพ่อแม่พี่น้องจะได้ก็จะเริ่มหายแห้งอกแห้งใจว่คขาตลอดเด้อฝากกดติดตามกไดไลค์กดแชร์ว่าข้ามเลยพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะฝากส่องว่คข้ามพานไว้ๆหย,ยอดบิ้วว่าข้ามซุ้มขนนะพ่อแม่พี่น้องเนสาสหรับคลิปนี้ขอจบเพียงจัเนียร์เลยบ๊ายบาย